Hello วิวสวยๆจ้า เดี๋ยวพาไปเที่ยวกัน ไป เราไปเลยดีกว่าสวัสดีกา ไฮเบอร์บูวิว <laughs> พี่ดาวงง ไป สวัสดีนะคะทุกคนค่ะวันนี้เดี๋ยวพาไปมันๆแน่นอน เอากุญแจไปยังลูก
มาแล้วเนี่ย
โอเคใครจะมาสวัสดีทักทายกูด้วยนะคะ นี่กูช่วยไหม ไฮยอโอเค ดูจี
ให้ย้อยคืออะไรให้ย้อยคืออะไร
สวัสดีค่ะ ให้ย้อยอะไรเหรอ
ให้ย้อย
ให้โยไม่ใช่ให้ย้อยไอ้บ้า
ให้ย้อย
หมดราคาให้ย้อย สวัสดีค่ะทุกคนจ๋า
อย่าย้อยอย่าย้อย
วันนี้นะคะฝนตกใช่ไหมจ๋าอ่าลูกให้เทคนิคกันไปสิ
จะบอกว่าวันนี้อากาศหม่นมาก
เหรอ
บรรยากาศแบบครึ้มมากชวนให้บอกหม่นแต่เราไม่หม่น
แต่เราไม่หม่นเลย แต่เราหลั่นรา
เพราะว่าสิ่งที่เราเป็นคือเราขึ้นอยู่กับข้างในไม่ได้ขึ้นอยู่ข้างนอก
ใช่แล้ว ข้อแรกพิมพ์ไปเลยหนึ่งอะไรนะประโยคประโยคเด็ด
สิ่งที่เราเป็นขึ้นกับตัวเราข้างในไม่ใช่ภายนอก
อ้าว
ไม่ได้เกี่ยวกับสถานการณ์นะคะ
ใช่
อ้าวธรรมดาที่ไหน น่ารัก
วันนี้สวยนะ
ไปเร็วไววู้ฮู้ วู้ฮู้ใช้เวลาเดินทางประมาณกี่ครึ่งเนาะ
ประมาณครึ่ง
ไอ้ยา ให้สวัสดีค่ะ ให้สวัสดีค่ะ
ให้ย้อยให้ย้อย
ให้ย้อยให้ย้อยบ้าบอก ก็ฮัลโหลนี่ให้ย้อยไอ้บ้า แกจะบ้าไง
ก็ยังอยู่อยู่แม่อะไรให้ย้อย
นางอายบู วันนี้นะคะครูมาช่วยพี่บัณฑิตสอนนะคะ ให้ย้อย
ต้องสแตมป์บัตรปะ
เดี๋ยวเราออกลิฟต์แป๊บหนึ่ง ใครเข้ามาแล้วแชร์ไปรัวๆเลยนะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วแชร์ไปรัวๆด่วนๆเลยนะจ๊ะวันนี้ครูให้เทคนิคนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวครูจะไปสอนที่ไปช่วยพี่บัณฑิตสอนอีกแล้ววันนี้มันกันแน่นอนยกคลาสกันแน่นอนนะคะใครจะไปเรียนออนไลน์ก็ไปติดต่อพี่เขานะจ๊ะแล้วก็รักมากวันนี้จากหัวใจอย่าลืมนะข้างนอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยเกี่ยวแต่เราข้างในล้วนๆจ่วยไหมกูจ่วยไหมวันนี้ไอ้กิ๊ก เฮ้ยต้องใส่หมวกเข้ามากเลยลูก อ้าวสีดำหลุดอีกแล้ว สีดำหลุด ใส่ใส่หมวก <laughs> ใส่เชือกกันตรงนี้เลย รัก นี่ไงโอ้ยพี่ทิพย์ส่งให้ครูสองร้อยดาว I love you พี่ทิพย์นี่ทูตสวรรค์ชัดๆเลยนะคะเขาน่ารักไหมทุกคน ที่ชอบร้องเพลงให้ครูฟังไงน่ารักปะ โอ้โหเขาคือเสียงสวรรค์ชัดๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวครูต้องไปแล้วนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะเอ่อใครที่ ติดตามครูนะคะอย่าลืมกดติดดาวไว้ด้วยนะจ๊ะมันจะได้เด้งเตือนนะคะ ทำไมเหรอ รอเหรอ
ลองลอง
อ๋อ โอเค อ่า ไงเดบยูแล้วจะมีที่ให้พี่นั่งมาเนี่ย นั่นน่ะเพิ่งไปเคลมรถ <laughs> ตลก <laughs> รักมาก ไอ้บูบู เดี๋ยวรอเด็กๆแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ สมมุติถ้าฝนตกหรืออะไรก็ตามนะคะ ดูสิ นี่เราก็สวย นี่ดิ ดูสิ เราก็เห็นความงดงามในทุกสิ่ง เฮลโล เอาพี่หนิงถึงยังถึงแล้วใช่ไหม บอกเขาด้วยว่ารอครูด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวกูกำลังเดินทางไปนะจ๊ะ รัก วันนี้ถ้าเกิด เอ่อ อะไรนะ เราเห็น เอ่อ งงเว้ย <laughs> กูกำลังรอรถอยู่ <laughs> อ่ะ วันนี้ถ้าเกิดว่าเราเห็น เอ่อ สภาพอากาศไม่เป็นใจหรืออะไรนู่นนั่นใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นทูตสวรรค์ ถ้าเราตื่นรู้เราก็ enjoy ได้ทุก moment เลย ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามนะคะ เพราะอะไร มันไม่เกี่ยวกับสถานการณ์ข้างนอกเลย ไม่ว่าใครทำอะไรก็ตามนะคะ ไม่มีอิทธิพลต่อเราทั้งสิ้น เราคนเดียวเท่านั้นเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเองนะคะ คนอื่นไม่มีสิทธิ์ โอเคไหม ฉันเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของฉันเอง คนอื่นไม่มีสิทธิ์นะคะ เพราะนั้นเวลาคุณยึดข้อนี้ไว้เนี่ย คุณจะไม่กระเทือนต่อสิ่งใดเลย แล้วคุณก็จะ enjoy ได้ทุกเรื่องทุกราว มีความสุขกับทุกสิ่งนะจ๊ะ ครูไปแล้วดีกว่านะคะ I love you ทำไรเหรอจ๊ะ <laughs> เออ รัก จ้า รอเด็กๆจัดการนะคะ เฮ้ย อย่าลืมนะ คนอื่นไม่มีสิทธิ์นะคะ ฉันเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของฉัน เองร้อยเปอร์เซ็นต์ คนอื่นไม่มีสิทธิ์ โอเคไหม อืม ช่วงนี้ฝนตกจริงนะคะ แล้วก็จริงๆครูอยากดูพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นทุกวันเลย แต่ว่าฝนตกตลอด แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เรามีอย่างอื่นให้ enjoy ตั้งเยอะแยะมากมาย อิว ขอบคุณค่ะ คุณปอยน่ารักมาก มีความสุขจังเลย ดีใจจังเลย คุณนัตตี้ ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ ใครก็ตามนะคะ คุณน้ำเตย เห็นครูฉวยอีกแล้ว แสดงว่าออกจากปากเธอเป็นของเธอ <laughs> ตลก รักมาก I love you คุณลังฉัน I love you ขอบคุณมากค่ะทุกคนค่ะ รักนะคะ ไอ้ยอโอเค เดี๋ยวกูไปแล้วนะคะ เสร็จยัง โอเค ฮิว แล้วเจอกันนะคะ ติดตามครูด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ให้กำลังใจครูด้วยนะคะ วันนี้ครูไปปล่อยพลังอีกแล้ว แล้วก็รักมากแล้วอยู่ จุ๊บจุ๊บ ฮิว